อ๋อตัว SCGP เรามีออก Earning Preview มานะครับสำหรับ แนวโน้มไตรมาสที่สามของ SCGP เนี่ยเราคาดกำไรอยู่ประมาณสักเก้าร้อยห้าสิบล้านขอพูดตัวเลขกลมๆนะครับ ภาพ year on year เนี่ยจะดูเป็นการฟื้นตัวสูงนะครับเพราะว่าฐานมันต่ำมากปีที่แล้วปีที่แล้วมี ทั้งเรื่อง จีน ชะลอนะครับมีทั้งเรื่องของโรงไฟบอสของตัว SCGP มีปิดซ่อมนะครับแล้วก็มีด้อยค่าตัว
ครับ
ลูกหนี้การค้านะครับพอไม่มีพวกนั้นน่ะ ก็ก็ทำให้ฟื้นขึ้นมาได้นะแต่ถ้ามาดู Q on Q จะเห็นได้เลยว่ามัน flat flat นะครับไม่ไม่ค่อยได้กระเตื้องเท่าไหร่ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไล่เรียงให้ว่าทำไมเราถึงมองไม่ค่อยดีนะครับอันนี้นี่คือภาพไตรมาสสามก่อนนะการที่ flat
อืม
เพราะว่าอัตรากำไรที่ดีขึ้นเนี่ยเพียงแค่ชดเชยปริมาณขายราคาขายที่ลงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะการแข่งขันสูงนะฮะ ทีนี้สิ่งที่เราไม่ค่อยไม่ค่อยมองว่าเป็นบวก ถึงแม้กำไรจะ flat ได้เนี่ย เรื่องแรกเลยคือต้องไม่ลืมว่า ไตรมาสที่สามนี้เนี่ย SCGP เริ่มมีตัวการลงทุนเพิ่มในดุยตัน นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้ามาหนุนแล้ว ถ้าหักตัวนี้ออกครับประมาณสักกำไรสักประมาณหกสิบล้านบาทนะครับจะเท่ากับว่ากำไรเขา หลุดเก้าร้อยล้านนะ อันเนี้ยอันนี้ก็คือแย่แย่ดูแย่นะครับไม่ไม่ได้ดูดีเท่าไหร่นะถ้าตัดดุยตันออกเอ่อแล้วถ้ามาดูในหน้าถัดไปอาจจะให้ดูเป็นเป็นตัวประกอบนิดนึงนะครับ
อืม
เอ่อจะเห็นได้เลยว่าตารางใหญ่ๆด้านบนเนี่ยผมเอามาเทียบให้ดูว่า ราคาขายมันไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ไตรมาสสามนี่เองเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าราคาขายเกือบทั้งหมดเลย ทุกทุกทั้ง Packaging Paper Fiber Base นะครับรวมถึง Fiber เนี่ยลงหมดเลยนะครับโดยสายของไอตัว
อืม
Packaging Paper ที่ลงเนี่ย ทั้งทั้งที่โรงผลิตในจีนปิดซ่อมนะแล้วก็การส่งออกยังยังเพิ่มอยู่ในกราฟขวาล่างนะครับ อ่ามันก็สะท้อนแล้วว่าการแข่งขันมันสูงซึ่งสูงมาจากอะไรมาจากอินโดครับ อินโดเนี่ยมันมีผู้ผลิตรายใหญ่ เอ พี พี นะฮะพูดง่ายๆเป็นเบอร์หนึ่งอะไรนะครับเขามีการขยาย
ครับ
capacity โรงกล่องซึ่งเป็น downstream นะครับแล้วก็เลยมีการเพิ่ม upstream ด้วยนะฮะตรงเนี้ย เขาเริ่ม test run นะครับเริ่มเริ่มมีเขาเรียกว่าเริ่มมี
อืม
supply ออกมานั่นแหละ แล้วทำให้กลายเป็นว่า
ครับ
แต่เดิม SCGP ก็คาดหวังว่าจะปรับราคาขึ้นได้เพราะว่า เอ พี พี ก็ดูไม่ได้ไม่ได้ aggressive ในเรื่องของกดราคาแล้วแต่ปรากฏว่า supply ออกมาเยอะเนี่ยกลายเป็นว่าปรับราคาขึ้นไม่ได้เลยนะครับ อันเนี้ย เป็นตัวสะท้อนว่าการแข่งขันมันยังสูงอยู่ในอินโดนะครับ นอกจากอินโดแล้วในไทยกับเวียดนามเองก็ก็ปรับราคาขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้สะท้อนว่าการแข่งขันยังสูงอยู่ซึ่งสูงมาจากอะไรมาจากว่าจีนเอง มันมี capacity ใหม่เหมือนกันนะครับถึงแม้จะมีปิดซ่อมบางส่วนแต่ supply ก็ยังเยอะอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นตัวที่เราเรารู้สึกว่าน่ากังวลในเรื่องของการแข่งขันว่ามันมันมันยังดูหนักอยู่เพราะว่าราคาขายที่ลงเนี่ยมันลงเยอะกว่าตอนไตรมาสสองอีก
ครับ
นะครับเอ่อตัวของ
อืม
Fiber Chain เองเมื่อกี้ที่ผมพูดคือ Packaging Paper นะครับตัวของ Fiber Chain หรือเส้นอ่าตลาดเยื่อ ก็โดนแรงกระแทกเหมือนกันและราคาเนี่ยถ้าดูกราฟตรงกลางจะเห็นได้เลยว่าลงแรงกว่าฝั่ง Packaging อีก นะครับ
อืม
อ่าอันนี้นอกจากเรื่องของ Low Season แล้วเรามองว่าจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือ Supply ใหม่ในบราซิลนะครับที่ทุกคนอาจจะคุ้นชื่อว่า Suzano นะครับที่เป็นรายใหญ่เลยนะครับเขามี
ครับ
capacity ใหม่ซึ่งยัง ramp up ไม่เต็มเขาผลิตเพิ่มเหมือนกันครับอันนี้ก็กดดันให้ราคาเส้นใยเนี่ยมันมันแย่ลงนะครับก็อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เรามองว่าเฮ้ยมันมันยังน่ากังวลเพราะว่าการแข่งขันมันมันไม่ได้ค่อยๆเบาลงแต่มันดูหนักขึ้น นะครับ
อืม
แล้วเมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไปตอนต้นว่า ไตรมาสสามยังมีปิดซ่อมของโรงผลิตจีนอยู่ พอไตรมาสสี่ กลับมาแล้วเท่ากับ supply มันเพิ่มขึ้นอีก แล้วเมื่อกี้ที่ผมเรียนว่าอินโดกับซูซาโนยัง
ครับ
run ไม่เต็ม เขาก็จะเพิ่มการผลิตขึ้นอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยมันยังเป็น step ของการ รุนแรงขึ้นอยู่นะครับถ้าดูกราฟซ้าย ดูที่ราคา test line อันนี้ new low
อืม
อ่าแต่ถ้าดูเราคู่กับ เอ โอ ซี ซี เอ โอ ซี ซี ไม่ใช่ new low ผมขออนุญาตเทียบกับกลุ่ม Energy นิดนึงว่า มันเหมือนกับดูราคาขายกับ feedstock อะ feedstock มันไม่ใช่ new low แต่ราคาขาย new low อันนี้มันมันก็แอบสะท้อนอะไรบางอย่างว่าไอ้การแข่งขันมันสูงนะ มันมันยังไม่ได้ฟื้นในเรื่องของการแข่งขันนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่เรามองว่าเอ้ยการแข่งขันมันยังสูงอยู่outlook
ครับ
ไตรมาสสี่ยังดูชะลออยู่นะครับก็ยังคงคำแนะนำ reduce สำหรับ SCGP ที่ สิบหก บาทยังไม่ได้เห็น สัญญาณ upside จากตัวกำไรนะครับพี
อืม
อี ตอนนี้มัน ยี่สิบเอ็ด เท่า แต่เมื่อกี้พี่ผมฟังพี่เหนียวพูดสั้นๆมันเหมือนกับเสียง
ครับ
ซี แพ็ค ที่เป็น commerce ด้วยซ้ำนะเอ่อยี่สิบ
อืม
เท่าก็เรียกว่าแพงถูกไหมครับอันนี้อันนี้ก็แพงเหมือนกัน
<chuckles>
<laughs> ก็ก็ก็ชัดเจนว่า ราคามันสะท้อนอะความคาดหวังของการฟื้นตัวในขณะที่กำไรมันยังตามไม่ทันเราก็เลยมาว่าจุดนี้อาจยังไม่ไม่ใช่จุดที่ต้องรีบเข้าไปรอดูการแข่งขันรอดูการปรับตัวก่อนได้เพราะว่า
อืม
SCGP การที่จะไป take โรงกลั่นในอินโดอยู่ซึ่งอันเนี้ยเราก็รอติดตามการบริหาร supply chain เหมือนกันเพราะต้องไม่ลืมว่าทุกวันนี้เขาแข่งแค่ upstream กับ เอ พี พี แต่พอเขาไป take downstream เท่ากับว่าเขาแข่งทั้ง chain แล้ว
อืม ครับ
อ่ามันมันจะต้องมีการบริหาร supply chain อะไรที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนตรงนี้เราเลยรอติดตามอยู่ว่าสุดท้ายแล้วการ take downstream มาจะทำให้การ command margin ทำได้ดีอย่างที่คิดไหมนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ
อืม
SCGP ครับ